และจากกรณีคลิปหลุดระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีกับฮุนเซนของกัมพูชาคลิปเสียงนะคะที่หลุดออกมานะคะแน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับหลายๆคนและหลายๆฝ่ายทีนี้เขาเลยมีการรวมตัวกันของแกนนำการชุมนุมในอดีตเขามารวมกันชื่อว่ารวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเขาจะมีการชุมนุมในวันเสาร์ที่
ครับ
28 มิถุนายนนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิทีนี้คนที่มาชุมนุมมากๆแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะเกิดในเรื่องปัญหาของความวุ่นวายหรือเปล่าความปลอดภัยรวมไปถึงเส้นทางการจราจรด้วยนะคะทางด้านตำรวจนครบาลก็มีการประชุมเตรียมมาตรการรับมือการชุมนุมใหญ่คปท.วันที่
ครับ
28 มิถุนายนนี้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานการประชุมสำคัญร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในหน่วยงานต่างๆสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อหารือแนวทางและมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยในช่วงการชุมนุมใหญ่ของคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ขออนุญาตใช้พื้นที่ตั้งแต่เวลาช่วง 12 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาหรือว่าช่วงประมาณเที่ยงจนถึง 5 ทุ่ม ที่ประชุมคาดว่าในวันดังกล่าวจะมีผู้เข้าร่วมการชุมนุมราวๆ 3,000 คนจากกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ทั้งนี้ได้เตรียมแผนรองรับหากมีผู้ชุมนุมมากกว่าที่ประเมินไว้โดยให้ความสำคัญกับการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยการจัดการจราจรและการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเนื่องจากการชุมนุมตรงกับวันหยุดราชการขณะเดียวกันจะเริ่มประชาสัมพันธ์เส้นทางเลี่ยงให้กับประชาชนทราบล่วงหน้าในวันนี้นะคะถ้าใครติดตามข่าวทางช่อง 5 เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเส้นทางที่จะใช้เลี่ยงในวันที่มีการชุมนุมจะใช้เส้นทางไหนได้บ้าง
ครับ
สำหรับการป้องกันเหตุร้ายและการเฝ้าระวังมือที่ 3 นั้นจากการประชุมและได้รับข้อมูลจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบข้อมูลกลุ่มบุคคลที่อาจจะก่อเหตุแต่เจ้าหน้าที่จะไม่ประมาทนะคะโดยเน้นการตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการใช้สถานการณ์สร้างความรุนแรงค่ะ